มาคืนโดยสมบูรณ์แล้วนะ ก็คือทุกอย่างชัดเจนก็คือเอา มาคืนให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตามนั้น นะครับคืนจริงครับสวัสดี FC ทุกท่านนะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
ตอนันี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่
บ
บ้านหินเหล็กไฟนะครับพี่น้องครับก็
บ้านสว
ตามที่บอสได้มีคำสั่งมา
ใส่ได้
ให้เราไป นะครับที่บ้านหินเหล็กไฟเพื่อนะครับผมแม่นกและก็น้องอุ้ย นะครับทำตามนโยบายที่บอสสั่งมาก็แล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ก็คือง่ายๆว่าเอารถคันนี้
ไปขึ้นเขา
นะครับ BM ไปคืน เจ้าของเขา นะครับ
แอนครับ
นะก็ตรงๆนี่สิแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบอกมาอย่างไรผมกับบอกไปอย่างสั้นนะครับก็แค่ก็เอาง่ายๆว่าให้เป็นความสบายใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายก็แล้วกัน นะครับมันจะได้ไม่มี ที่ยังที่ต้องค้างคาใจกันของเพิ่นก็แล้วกันเพิ่นก็เลยว่างั้นพี่หนุ่ม ผมติดงานพอดีพี่หนุ่มกับแม่กับน้องอุ้ยเป็นธุระให้หน่อยก็แล้วกัน ก็เลยอ่ะได้ครับก็เลยมา ครับตอนนี้ถึงเริงแล้วล่ะนะครับก็จะเข้าไปบ้านหินเหล็กไฟแล้วทีนี้พวกผมก็จะเอา BM คันนี้ไปจอดไว้ให้ที่บ้านนะครับที่บ้านพ่อหนาแพ้วเผานะครับหลังจากนั้นพวกผมก็สิเอารถขั้นฟอร์ดสีดำ นะครับที่เป็นชื่อผู้บ้านฟินแลนด์กลับบ้านที่ขอนแก่นนะครับ เนาะ แล้วก็ รถบ้าน ก็จะเอากลับเหมือนกันนะครับก็คือ เสียไปใส่ประโยชน์อยู่ที่ขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้สิค่ำเนี่ยแหละล่ะเนาะเดี๋ยวฝ่าวๆนิดนึงเพราะว่า รถตอนนี้ยังติดแล้วก็คนเล่นสงกรานต์เยอะมากนะครับค่อยๆไปค่อยๆมากอยู่เนี่ยพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเขาไปบอกกันอยู่บ้านบอด บิ๊กตะกันอยู่ที่บันทีเรียกไฟเนาะบ้านหลังไงนะพี่น้องไปเดินทางแล้วกันพี่น้องครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับมาถึง บ้านนะครับบ้านบอสแล้วนะครับก็คือบันทีเรียกไฟ นะครับบ้านสวนนี้ของเพื่อนฟินแลนด์แล้วก็อันนี้ของบ้านบอสแพรที่นี่พี่น้องครับ ถึงแล้วก็คือเรารถคันนี้ นะครับมีท่านนี้นะครับมาขึ้น นะครับตามที่ ผู้ใหญ่เพิ่นคุยกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมหรอกนะ ก็คือทุกอย่างนะครับก็เคลียร์หมดแล้วล่ะ นะครับเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วรองเท้าบอส
รองเท้าใคร
ทุกอย่างนะพี่น้องก็ปกติทุกอย่างเด้อ นะครับไม่มีอะไร นะครับปกติทุกอย่างเด้อ นะครับทุกอย่างเราไม่ยุ่งเราไม่ได้แตะอะไรทั้งสิ้น นะครับขับมาปกติเนาะ ข้างหน้า นะฮะ ก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆที่ <coughs> นะครับอย่างอื่นปกติเพราะเพิ่งล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับ FC จ๋าเพราะว่าเราเพิ่ง ไป ศูนย์มาเพิ่งเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมาเนาะ ไม่มีรอยอะไรนะ ทุกอย่างนะพี่น้องไม่ปกติทุกอย่างนี่แหละ นะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคล็อกรถละ ทีนี้นะครับพี่น้องเข้ากับถือมาเอาขั้นนี้ขึ้น ครับไปทำไปใส่งานเพราะว่าบอลเราไม่มีรถใส่งาน นะครับ ทุกอย่างก็เจตนารมณ์ คือ วัด ผู้บ้านฟินแลนด์คนสั่งมานะบอลผมว่าถือวิสาสะเหตุก็คือเราจะเอาคันนี้กลับไปใช้ นะครับด้วยเหตุผลอย่างนั้นผมอยู่เบาๆนะครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปคุยกันเองนะครับเพราะว่าจะเอาคันนี้กลับคืนแต่ว่ากะสิ พาแม่กับน้องอุ้ยเพิ่นเบิ่งบ้านเพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็นตรงนี้นำก็เลยพาเบิ่งอ้อลืมอีกขั้นหนึ่งก็คือเสียวขั้นนี้ครับพี่น้อง แล้วก็จะเอารถบ้านหรือรถนอนนี่แหละ เอากลับไป built-in เพื่อใช้งาน นะครับในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะ เอาไปทำแบบไหนก็ ไม่รู้แต่ว่าเราก็จะเอาไปอยู่ นะครับเราจะเอาไป built-in เหตุอย่างอื่นจากเรื่องของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเถอะนะครับก็ ไม่อยากจะ ยุ่งเรื่องของเพื่อนดอกอันนั้นนี่ก็ปล่อยมันคุยกันเอาเองแต่ว่าผมที่ไทยเพิ่งว่านี่คือเราเอามาคืนโดยสมบูรณ์แล้วนะ ก็คือทุกอย่างชัดเจนก็คือเอา มาคืนให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตามนั่น นะครับคืนจริงก็อยู่ที่นี่แหละบ้านบอสนี่แหละตามนั้นนะครับพี่น้องขอพูดในไลน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจผู้บ้านฟินแลนด์ แล้วก็ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องขอบคุณหลายสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ